ยายจ๋า ยายแหลวยังไม่ได้กลับบ้านเลยสองคืนแล้วนะคะ วันนี้อยู่ขอบสระเหมือนเดิม นี่นะคะ เอ้ ยายแหลวอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะจูงไปอยู่ที่บ้านเลยนะเนี่ย วันนี้คงนอนนี่อีกคืนมั้งแต่ยายแหลว ยายแหลวก็จะอยู่หน้าหน้าบ้านเรานะคะคุณแม่ เราก็เลยต้องเอาเสบียงมาให้นะคะ เพราะยายยังไม่ได้กลับบ้านยายยังอยู่ขอบสระอยู่เลย มาเอ็นดูยายของเราได้นะคะ อยู่ใกล้ๆร้านเลย อยู่ตรงข้ามร้านนะคะนี่ กินเยอะๆยาย อะไรนะแม่เมียว แม่นางไปหาน้ำกินที่บ้านไม่มีใครอยู่ ที่บ้านไหน อยู่บ้านปอปอเหรอ หรือว่าอยู่ที่ร้าน ใช่บอกแม่นางคนไร้เหรอ ไม่มีใครอยู่เหรอ แม่นางคนไร้เหรอ ชัวร์จะ อ๋อ
เด็กจ้าสวยก่อนเร็วสวยก่อนเร็วยกยกเขาสวยๆแล้วสวยๆก่อนสวยๆก่อนสวยๆสวยๆ
เออ
สวย
บ้านเขาออกมาแล้วไลฟ์อยู่ค่ะ เอ้าเหรอ พี่ควันทาโร่ แม่ปอคนนี้ถ้ายังอยู่ มีใครพาไปร้านแม่ปะ ไม่ไม่มีหรอแม่ ตาจ่องมันจะกล้าพาหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันแม่ มาค่ะท่านไหนจะให้ผลไม้ยาย มันยาอาจจะต้องถอนต้นไม้ต้นเลือกระหว่างน้ำกับต้นไม้ใช่แล้ว ผลไม้ห้านะคะ เชือกนี้ยายแหลวจากคุณแม่ ยายแหลวมาอยู่ป่าสองวันแล้ว เมื่อวานก่อนยายแหลวมากินที่ร้านแล้วพ่อควานเขาก็เลยผูกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ พ่อควานเขาผูกไว้ตรงนี้เลย เขาไม่พากลับ ผลไม้ห้าถุงนะคะ เดี๋ยว มีกล้วยในรถแต่มันไม่ค่อยสุก เดี๋ยวให้ทาโร่ เชือกนี้ชื่อยายแหลวนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เลยแบ่งเอาหญ้ามาให้ ผลไม้ห้าถุงมีอะไรบ้าง จะเอากล้วยมาให้ เอาเลือกเอามาแค่ห้าถุงเลือกเอาไปถุงก้อน ขอบพระคุณคุณแม่ดารุมนนะคะ
สวยก่อนเลยยายเร็วสวยก่อนเร็วสวยก่อน สวยก่อนสวย สวยก่อนสวยสวยก่อนไม่สวยไม่สวยยายไม่สวย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวยก่อนเร็ว สวยเสียงด้วยเสียงด้วย
ถ่ายก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยังไม่ถ่ายนะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นารุมนนะคะมาป้อนยายแหลวนะคะ
สวัสดีจ้าสวยก่อนเลยยายเร็ว
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะแม่จ๋า
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ กล้วยยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะยาย น่าจะหิวน่าดูเลย <laughs> แต่ยายขอโชคดีนะมีคุณแม่เข้ามาเมตตาทุกวัน ทะเลาะเอาหญ้าไปให้ปู่ครบยัง เอาหญ้าของแม่รัดด้วยนั่น ของปู่เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านตรงนี้ ทะเลาะถ่ายคลิปมาด้วย เดี๋ยววันเดินกลับเลย เอากระเป๋าเอาของลงก่อน
เอาของลงหวะ
ทะเลาะลงหญ้าบอกว่าของแม่รัดนะแล้วก็ถ่ายคลิปให้ด้วย
อืม ของไม่รัด เอาอีกเออ เอาอีกไหม โลกขนาดนี้แล้วยาย กินก่อน กินก่อน เนาะกินก่อนเออ เอา
มาค่ะคุณแม่กล้วยในรถกี่ถุงอ่ะ
น้ำ อืม
กล้วยอยู่เลยในรถสี่ถุง
สวยก่อนแล้ว สวยก่อนสวัสดีจ้าสวย สวยก่อนเสียงด้วย โอเค เอาของลงหมดแล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเผื่อกล้วยสี่ถุงท่านไหนจะปิดได้นะคะแม่ ท่านไหนจะปิดกล้วยสี่ถุงในรถ เอาถ้าเราเอากล้วยสี่ถุงลงไว้นี่แหละ ถ้าเผื่อมีคุณแม่ปิดจะได้แบบ คุณแม่จ๋าปิดได้นะคะกล้วยสี่ถุงขายกล้วยสี่ถุงหมดเดี๋ยวจะเข้าบ้าน <laughs> ให้ท่านเราเอาลงไว้นี่เลย นั่งขายกับยายแหลวก่อนแป๊บหนึ่ง กล้วยสี่ถุงสี่ถุงนะคะบนรถ เย้ ขอบพระคุณค่ะอาเทให้ยายเลยมันก็มีหามหามเหลืองๆด้วย ขอบพระคุณคุณแม่ณฤมลนะคะให้ยายเลยใช่ไหมแม่ พอจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เอาไว้ให้ยายกินเลือกเอาตัวสุกป้อนยายก่อน ถ้าจะเอาแตงโมก็นะคะจะเดินไปที่หน้าบ้าน เพราะว่ายายอยู่ตรงใกล้ๆนี่เลยบ้านอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้มีน้องอายด้วยนะคะเมื่อกี้ เอาเลือกตัวสุกมาป้อนหน่อย เอาตัวสุกมาป้อนก่อน โยนให้แป๊บนึง
ขอบคุณคุณแม่ก่อนแล้ว
อืมเอาป้อนตัวสุกก่อนนะคะขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณสวยๆก่อนแล้ว สวย
เออยายโชคดีมากเลย อุ้ยลงมาจากน้ำหวานเมื่อกี้แม่ยายเขาอายุเยอะแล้วนะ คนเลี้ยง คนเลี้ยงเสียไปสามคนแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อเรา จน ยายเขาอายุเยอะแล้วนะแม่แต่เขาไม่แก่แม่จ๋าเพิ่งกลับจากน้ำหวานเมื่อกี้เอง ตอนที่คุยกับแม่นั่นแหละอยู่น้ำหวานนั่นน่ะ ตอนที่คุยกับแม่อยู่น้ำหวาน จ้าคุณแม่จ๋า เอออิ่มเลยนะคะวันนี้ยาย โยนหญ้าเดี๋ยวโยนหญ้ามาให้อีกเอาหญ้ามา มาให้ยี่สิบมัด พรุ่งนี้จูงยายไป <laughs> โอ้ยเดินข้ามถนนก็ถึงแล้วเนี่ยยาย สระโรงเรียนนะคะแม่น่ะ อืม น้ำสระมันก็ไม่ได้ ป๋องแปงก็อยู่ตรงนู้นนะคะฝั่งโน้นกลางวันป๋องแปงก็มาอยู่นี่เหมือนกัน อยู่ฝั่งป่าไผ่โน่น ยายกินอะไรยายตรงนี้มีต้นอะไรให้กิน ยายลงสระได้ใช่ไหมใช่จ้ะ แต่อ้วนก็จะชอบเลี้ยงแบบนี้แหละก็จะให้อยู่ตามขอบสระร้อนก็ได้ลงน้ำ แต่มันไม่ค่อยมีอาหารไงแม่มันก็มีแค่แบบนี้เอง ช้างเขาจะกิน ทาโร่ไปส่งย่านะคะของปู่เมื่อกี้ลืมลงของปู่ <laughs> ลืมลงของปู่ เพราะว่าจดออเดอร์ไว้คนละที่อ่านไม่เจอ ยายไม่มีอะไรกิน พรุ่งนี้ให้ใครไปหน้าร้าน <laughs> ใครจะพายายไปได้อะแต่ยาย น่าจะพวกตาจ่องน่าจะได้เนาะ ตาจ่องน่าจะพาไปได้เยอะ ตอนนั้นก็เป็นเป็นน้องอายนะคะแม่เนาะ น้องอายอยู่นี่นะคะน้องอาย ในบ้านน้องอาย แต่ของ วันนี้ได้กันทั่วหน้าใช่ค่ะ บารมียายแหลววันนี้ จริงๆนะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะให้แบตมันหมดไปเลย ดูยายกิน อร่อยไหมยายอิ่มไหมยายอิ่มแหละ กินไปเรื่อยๆยายเขาก็กินไม่รีบหรอกแน่นอนยาตั้งหลายมัด เก็บไว้สองมัดนะ ตรงนี้ถ้าเราทำดีๆเนาะตัดต้นไม้ ดีๆก็อันนี้ได้ละ พาช้างอาบน้ำเล่นน้ำเล่นโคลน